เมื่อไหร่จะเจอยำที่มีปลาร้า
ปลาร้า
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แนตตี้อยู่ที่ เซฟวันโก Market ตลาดพื้นที่ใหญ่มากๆ คนก็เยอะกว่าที่คิด อันนี้เรามาครั้งแรกเลยนะคะ เราซื้อเสื้อผ้ากลับไปเยอะเลยค่ะ ของกินก็เยอะมากๆด้วย หิวแล้ว Let's go! แวะซื้อข้าวเหนียวหมูทอดก่อนนะคะ เพราะเป็น favorite เมนูของมาม่าค่ะ
แม่ถามมายี่หน่อย
อะโวคาโดปั่นนมสด This is my favorite smoothie รสชาติจะออกมันๆนะคะ มันอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทานกันค่ะ ดับร้อนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเดินเนี่ย ฝนมันเพิ่งหยุดตกพอดีค่ะ ได้มาแล้วก็ชิมเลยนะคะ ไม่ต้องรอช้า แต่ว่าเหมือนจะมีอะไรติดกล้องนะคะ ไม่รู้เลยก็พยายามเอาออกอยู่ สีหน้าเรา โอ้ happy ค่ะ happy อร่อยมาก When I was young กินไอติมผัดบ่อยมาก แต่พอโตมานะคะ ก็ไม่ได้กินเลยจริงๆ ก็หาซื้อยากด้วยแหละ เห็นพ่อค้าทำในคลิปเราก็อยากจะทำบ้างเลยนะคะ อยากรู้ว่าเราจะมีแรงขูดแบบเขาไหม มันดูขูดออกยากมากเลยนะคะ นัตตี้เดินตามหายำมาม่าที่สามารถใส่ปลาร้าได้ต่อนะคะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ เราจะต้องได้กินค่ะ วันนี้อยากกินเป็นพิเศษเลยนะคะ จากที่เห็นก็คือร้อนมากๆค่ะ อากาศดีนะที่พกพัดลมส่วนตัวไปด้วย
ได้กินยำมาม่าแล้ว แต่กินยำมาม่าแล้วก็ใส่ปลาร้าด้วย
ร้านอื่นๆเป็นยำวุ้นเส้นยำมาม่าเฉยๆอะค่ะ แต่ว่าร้านนี้เป็น combination ของส้มตำแล้วก็ยำ ก็เลยตอบโจทย์เมนูที่เราอยากกินพอดีนะคะ
ได้กินยำมาม่าแล้ว
ถึงคิวเราแล้วค่ะ แนตตี้ก็รีบมองไปที่แม่ค้าเลยนะคะ งงว่าเขากำลังทำส้มตำให้เราอยู่หรือเปล่า ก็เลยรีบเข้าไปถามเขาค่ะ
อันนี้คือยำมาม่าแล้วเหรอคะ ถึงเรายัง
เอายำหรือส้มตำ
ยำ
เรียบร้อยค่ะ แม่ค้าทำยำให้เราแล้ว โชคดีที่คิวต่อไปสั่งส้มตำพอดีก็ได้ครกนั้นไป
Yay! Yay!
Oh my god กุ้งเต้น ไม่เคยกินมาก่อนเลยทุกคน มันยังเต้นอยู่เลยอะ รสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ แต่คำเดียวก็เกินพอแล้วค่ะ Thank you but next ชาไทยชีส ชีสมันนุ่มมาก ออกนัวๆ มันๆ เค็มๆ ส่วนรสชาก็หอมกลิ่นใบชาสุดๆ เข้มข้นมาก
สแกนนะคะ
ขอตัวไปเดินเล่นต่อก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ชอบคลิปนี้กด like กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ดูคลิปต่อไปนะคะ Love you guys.